สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์ วิธีการแก้ปัญหาการล็อกอินอีเมลเพื่อเข้าใช้งานบริการต่างๆของ Google ใน web browser บน PC นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างของเรานะคะ เราต้องการล็อกอินเพื่อเข้าใช้งาน YouTube Premium ที่เราสมัครไว้นะคะ เราลองกรอกอีเมลเข้าไป แล้วก็ลองคลิกที่คำว่าถัดไป ก็จะเห็นว่ามันไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ วิธีแก้นะคะก็ให้เรามาที่จุด 3 จุด แล้วเลือกการตั้งค่าค่ะ เลื่อนลงมาหาคำว่าทีมนะคะ แล้วกดเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วไปที่ช่องค้นหาที่อยู่ซ้ายมือค่ะ พิมพ์คำว่า User Agent Switcher นะคะ คลิกเลือกที่ User Agent Switcher for Chrome ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ จากนั้นก็คลิกเปิดใน Chrome ค่ะ คลิกเพิ่มส่วนขยายค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปที่หน้า Login Email อีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็คลิกที่รูปจิ๊กซอว์มุมขวาบนค่ะ แล้วคลิกคำว่า User Agent Switcher for Chrome ค่ะ ก็จะมีชื่อผู้ให้บริการ web browser ต่างๆ น่าจะเป็นการให้เราเลือกแสดงผลหน้าเว็บตามรูปแบบของ web browser นั้นๆนะคะ เราก็เลือกมาตัวใดตัวหนึ่งค่ะ ในที่นี้เราก็เลือกเป็น iOS นะคะ แล้วก็เลือก iPhone 6 ค่ะ จากนั้นก็ลองกรอกอีเมลเพื่อเข้าใช้งานดูค่ะ ตามด้วยรหัสผ่านค่ะ คลิก เย้ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มอีเมลก็ทำเหมือนเดิมได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เจอปัญหานี้เหมือนกันหรือว่าคล้ายๆกันก็ ลองนำไปใช้ดูนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย